งานเข้าจริงๆ ผมหลงป่าจนได้ บอกแล้วว่ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่แหละฮะ แล้วมันมีตรงไปมีแยกอีก มันเท่ากับมันเป็นสามแยกสี่แยก แล้วผมไม่ได้ทำ marking ไว้ด้วย เมื่อกี้ผมลงมาทางนู้น ลงมาทางนู้นนะ ไม่เจอทาง เดี๋ยวผมจะไปทางนี้ ไม่รู้ว่าเจอทางออกหรือเปล่าครับ ลองดูครับ นี่แหละฮะ ผมถึงบอกคนที่ไม่ชำนาญทางก็อย่างเงี้ยฮะ ประสบการณ์น้อยหลงป่าเป็นธรรมดา นี่ผมตรง นี่ผมไปข้างหน้านี่ผมไม่รู้เลยมันจะไปโผล่ไหน